ดี เอช เอ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
เป็น เป็นตัวหนึ่งที่ที่เป็นอาหารเสริมที่ต้องบอกว่าทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ
อืม
อย่างที่โบบอกไปตอนนี้มะลิเขาเอ่ออยู่อนุบาลสาม
ค่ะ
แล้วเขาจะเปลี่ยนโรงเรียนในปีหน้า
อา
ความกังวลของโบก็คือเฮ้ยแล้วถ้าเขาไปอยู่โรงเรียนใหม่
อืม
เจอเพื่อนใหม่ เจอวิธีการเรียนแบบใหม่แล้วสมองของเขาจะรับได้มากน้อยแค่ไหนมันเป็นความกังวลของโบมากเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่โบจะต้องเสริมเขามากๆก็คือในเรื่องของสติปัญญา
ค่ะ อืมๆ อืม
ในเรื่องของความจำ
ค่ะ
ต่างๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้เขาไปแล้วเขาพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ
อา
ให้กับชีวิตเขา
อืมอืม
อืม
ก็เป็นช่วย การช่วยเสริมเขาอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
พี่ว่าแม่ๆหลายคนเริ่มสนใจแล้วล่ะ แต่เมื่อกี้เห็นขึ้นมาว่า import ตรงมาจากออสเตรเลียเลย
อืม
ใช่
แบบนี้มันจะแพงไหมคะ
ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะโบต้องบอกก่อนว่าที่โบเลือกตัวนี้เพราะว่าสารสกัดเขาเนี่ยมาจากสารสกัดจากสาหร่ายทะเลเข้มข้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโดสของ
อืม
ดี เอช เอ เนี่ยเยอะมากจริงๆ แล้วก็จากการ search ข้อมูลมานะคะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าพอโบได้มาลองทานตัวนี้รวมไปถึงคนในครอบครัว มันรู้สึก happy แล้วมันมันมันเห็นผลอะเออมันเห็นผลจริงๆ
อืมอืม
แล้วก็ใครที่รู้สึกว่า เอ๊ะ มาจากออสเตรเลีย แล้วทีนี้ยังไงเนี่ยจะต้องฝากเพื่อน
ค่ะ
<laughs> ฝากเพื่อนที่มาไหม
ต้องสั่งมาไหม?
ไม่แพงมากค่ะ ฝากเพื่อนที่มาแล้วตอนนี้เราก็ไปไหนไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องห่วงค่ะทาง Auswelllife เขานำเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว